บัดนี้สิเบิ่งลักษณะหมอลำผู้ชายจักหน่อยเด้อแม่เด้อบัดนี้ว่าหมอลำผู้ชายนี่สิถือลักษณะบ่เนี่ยผู้ชายซุมื้อนี่มันมีหลายไส้เนาะแม่เนาะผู้ชายผู้สอนถือขอนแม่ยิ่งก็มี เพิ่นจังว่าใช่ใช่นี่มีมาหลายหมู่ มีผู้ดูผู้ขานโอ้ยใช่นี่ดอกต่างชาย ละมีชายดีและหลายชายสัวชายเสีย ชายเวียนกินน้ำเมียสากกระเบือสิน้ำมาง อำทำกวงชายแก้มหินเฮ ชายอยู่ห่างหาดกวงโอ้ยชายแห่งดอกไงพงเว้าจังสี่บ่แม่นห่มคนใดดอกได้อายลักษณะผู้ชายนี่มีหลายประเภท คอยสิเบิ่งลักษณะเจ้าจักหน่อยบัดนี้ว่าเจ้านี่สิถือลักษณะบ่ ขั้นบ่ถือลักษณะก็สิพอแต่ขี้ หมีนั่นบ่เห็น <laughs> เอาหานี้ลักษณะผู้ใส่มีหลายประเภทตามแต่ได้สังเกตพิจารณาว่าไปหลายแห่งนาพ่อปานเสตาบขันสีเคสสีลาบขอเว้นขอไก่บ่ให้มีผู้ชายกะยันมันบ่มวน ย่านเขาบ่มานวลดอกย่ำหอดย่ำหิว แม่นว่าสีเหม็นขิวบางที่บางเทือแม่นสิเปิดสีเบื่อบางครั้งบางข้าวแต่ก็คิดเงาๆหรือว่ากันสะเดือดย่านเขาบ่มาเปิดดอกยำคำยำแรงมาสิได้มีแห้งหือแล้วอีโม ผู้ใส่นั่นมีอยู่ทั้งสัวทั้งดีใช่อีหลีนั่นบอกแกมหินแฮนี่ก็มีอยู่แน่แต่หักหน่อยพะโล ใช่คือจังหมอลำไฟใส่นี่คือจังหมอลำธนานี่เขาเอิ่นว่าใช่หยังแม่ เขาเอิ่นว่าใช่ที่โกเขาบ้าเขาขับว่าแต่คำมาปับดอกคอยโวยคอยว้อย หากินเหล่าเดาห้อยวหัวซาเวีย มีแต่หัวช่วยเสียกดอกเบิดเหนือเบิดตูขันไปได้เป็นพวกก็ลูกทุนยังไง เงินบ่มีพ่อไงมีแต่คุยกับหำดอกมะลำไฟไส้ก็ได้ งานกันบ่อยากทำคำมาแล้วโยกดีบ่ดีเอาโรคมาฝากมาฟังใช่แนวนี้ระวังให้เว้นให้ห่าง ได้เป็นผัวเฮาบ่ทนสิย่างเขาอานามัยเอาตลกตะไคร่มาตอนมาฝากไปย่ำใดแล้วหากเอาโกโนเลียมาตอนลูกตอนเมียสุดยอดถอดสัว จังมันมีหลายตัวดอกผู้สอนผู้ไส้ขั้นสิอธิบายเบิดขึ้นโซเศร้ากับบ่เบิดดอกเจ้าเป็นลอยเป็นพัน ใช่แนวหนึ่งน่ะมาการพนันเล่นมวยเล่นไก่สิยามนะย่ำให้กับบ่ได้หัวซ่าบ่เล่นตั้งแต่หมากัดกันเท่านั้น เอาหมากัดกันก็เล่นอยู่บ่หมอแค้น เล่นนอดว่าแดงกัดกันหูเดียวหมอแค้นก็ได้เอาผู้นั้นก็เล่นคือกัน <laughs> เมื่อกองก็เล่น เอาหานี่บ่เล่นตั้งแต่มากัดกันเท่านั้นเขาตีไกอยู่หันสุกอยู่ไสก็ต้องเห็นเพื่อนไปเฝ้าโลดก็ซอ แม่นสิบ่มีเงินมีคำก็บ่สนใจนำขอแต่ได้กึบนั่งเฮ็ดข้อเงึบ เงึบคือคนหนักหัว ใช่แนวนี้ขันพระได้เป็นผัวก็วุ่นวายอยู่แน่เจ้านี่เขามาแวปานสื่อตัวหนัง เงินหาได้ก็บ่ยังใส่นี่ค่าเหลาดีบ่ดีพวกเจ้าเป็นพันละยายามสิขาแท้ขากลางคืนกลางค่ำนี่ก็พ่อปันสำไปนอนน้ำให้ ใช่หนึ่งผัดจังไล่เล่นสาวเล่นแสว่าแต่มีเงินแน่ดอกเสียงลูกเสียงเมียแนวอื่นบ่มีเสียเหล่ายาบ่สูบเล่นแต่บ้านตุกหมบเงินดำเงินเดือนลดบ่เหลือมาเฮือนเสื่องไว้ให้ฮี เห็นแม่ยิ่งเงินนั่นบ่ขี้ทีจกสะจกไส้ ขั้นได้จับได้บายทอใดทอนั่นแช่แนวนั่นเขาว่าบาตันหาขั้นผู้ใดได้มาเป็นผัวขวดากบ่ทนปั่นมีตากดอกคำมาเลี้ยงมาดีบ่ตีสิตาเรื่องปั่นกล้วยโบม <laughs> อ่ะเว้าไปสันละน้อแม่น้อหมอลำฟอไส้เนี่ยเว้าเพื่อนเพิ่นเว้าได้บ่อยๆดอกปัดว่าช่วยเจ้าของหมอยหลดบ่เว้าจักเทื่อ โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีว่าได้ยินข่าวว่าของเพิ่นแปลนปานลั่นมันว่าซั่น สิได้พาไปเอาเลขอยู่เนาะพี่สาวเนาะ <laughs> มันสิแม่นบ่พูดล่ะ วันนี้คอยสิสอนเจ้าจักหน่อยเพิ่นว่าปู่สอนหลานนี่เพิ่นสอนแนวใดพยานเจ้านี่ใหญ่ย้อนกินเขาเฒ่าย้อนเกิดดนสนอกไปเนาะ แล้วคำว่าปู่สอนหลานเพิ่นสอนแนวใด เพิ่นว่าหลานเอ้ยหลาน หัวไถไก่ไม่อย่าไปให้คุ้ยพะนะว่าหัวว่าตาวันสวยอย่าไปให้คำหัวว่าตาวันต่ำอย่าไปให้เมียมันสิบ่ได้สแตกของเขาจือไปเด้อ <laughs> โอ้ว่าเล่นโบกเสียยาสุไปกวนบ้านหัวว่าโตขี้ขานอย่าเฮ็ดหน้าไก่ทางคันสอนหลานผู้ยิ่งเพิ่นสอนแนวใด เพิ่นว่าหลานเอ้ยหลานหัวว่าสินเจ้าของบางอย่าไปยืนกลางแดดย่านมันเป็นแหลดแฟดเหมือนดังรอยฟัน โอ้ว่ารถบ่มีเบรกอย่าขี่ไต่คันแท้หัวนมเจ้าของแปรสิบ่ลืมเนื้อฟองน้ำ มันบ่ใหญ่ก็ใส่แม่มันหาผืนผุนละไปเนาะแต่ว่าซุมื้อนี่เขามีแบบดุมๆแล้วล่ะอ้าย โอ้ว่านมเจ้าของแปรสิบ่ลืมดอกฟองน้ำ หัวแห่ตัวน้อยอย่าไปบ้านบางเลือกคอยถ้าเอาปลาหอมดอกบันไดมันตื่น เด้อคุณพี่หัวช่วยเจ้าของน้อย หัวช่วยเจ้าของน้อย อย่าเอาเมีย เด้อให้ยี ใหญ่ เอ้ยบัดเจ้าทางลงไป บัดเจ้าทางลงไปมันสิลมลอยลอยมันสิลมลอยลอยทางผู้หญิงเขาสิปล่อยบักช่วยหน่อยสิบ่เป็นธนาเอ้ย น้อง อันนั้นเพิ่นสอนขอหนึ่ง สอนขอสองเพิ่นสอนแนวไหน เพิ่นว่าขั้นกำเมีดนี่กำดำมันมาขั้นกำปลายมันมามันสิแท่งใส่เจ้าของจือไว้เด้อ จือไว้เด้อพี่สาว <laughs> ขั้นกำปลาเอาหัวเขาขั้นเอาหัวออกมันดิ่นมันจดโหลดลงน้ำบ่ได้ไปต้มให้เมียกินเด้ขั้นเอาหัวเขาเขาก็เน็กเสียท้องเอาไปใส่ของได้เนาะ เพิ่นจังว่าขั้นกำเมียดให้กำดำมันมาขั้นกำปลาเอาหัวเขา ไอ้ธนาเอ้ยขันกำนมเอาหัวออกอย่าสู้กำนอกเสืออย่าสู้กำนอกเสือมันสีสาบัดหาซึ่งบัดหาซึ่ง นอ